สำหรับท่านใดที่สนใจในพระเครื่องนะครับ คลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยครับ นี่คือเหรียญ พระสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีหลังยันดวงนะครับ วัดอินทรวิหาร กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รุ่นคชสารหมื่นปี พระสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีหลังยันดวง วัดอินทรวิหาร กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รุ่นคชสารหมื่นปีสร้างเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในพิธีพุทธาภิเษก ณ วัดระฆัง และวัดอินทรวิหาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพุฒาจารย์โต วันอังคาร หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ วิหารสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พิธีมหา พุทธาภิเษกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที พิธีมหาพุทธาภิเษก ณ อุโบสถ วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม สมเด็จพระพุทธจารย์วัดสระเกศ ประธานจุดเทียนชัย นิมนต์พระเกจิดังทั่วประเทศ หนึ่งร้อยแปด องค์ มีการถ่ายทอดสดทางทีวีด้วยนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมีประวัติเป็นที่ประทับใจ ของประชาชนคนไทยอย่างไร เห็นจะไม่ต้องพูดกันแล้วนะครับ เพราะหลายท่านทราบกันดีอยู่แล้วในกิตติศัพท์อันเลื่องลือของสมเด็จโต โดยที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้เคยเป็นเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม เมื่อพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า และวัดระฆังก็เป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อย ชาวบางกอกน้อยจึงถือว่าท่านเป็นเสมือนเพชรประดับ ในเรือนใจ นั่นเองครับ เราเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ